สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Woratle Channel กับรายการทางหลวงของไทย ซีซั่นหนึ่ง ตอนนี้คือตอนที่ สิบห้า แล้วครับ เราจะพาคุณไปรู้จักกับทางหลวงแผ่นดิน สี่หลักกลุ่ม สามหนึ่ง เอ เอ็กซ์ ในพื้นที่ภาคตะวันออกของประเทศไทย ถ้าพร้อมแล้ว ไปดูกันเลยครับ ทางหลวงหมายเลข สามหนึ่งศูนย์สอง ระยะทาง ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด กิโลเมตร ชื่อสายทาง บางนา สรรพาวุธ ชื่อถนน ถนนสรรพาวุธ จังหวัดที่ผ่านได้แก่ กรุงเทพมหานคร ทางหลวงหมายเลข สามหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ระยะทาง สามสิบห้าจุดสี่แปดห้า กิโลเมตร ชื่อสายทาง ปทุมธานี เสนา ชื่อถนน ถนนปทุมสามโคก ถนนสามโคกเสนา จังหวัดที่ผ่านได้แก่ ปทุมธานี พระนครศรีอยุธยา ทางหลวงหมายเลข สามหนึ่งหนึ่งสาม ระยะทาง หกจุดสาม กิโลเมตร ชื่อสายทาง สำโรง สะพานภูมิพล ชื่อถนน ถนนปู่เจ้าสมิงพราย จังหวัดที่ผ่านได้แก่ สมุทรปราการ ทางหลวงหมายเลข สามหนึ่งหนึ่งเจ็ด ระยะทาง เจ็ดจุดแปดสองสอง กิโลเมตร ชื่อสายทาง คลองด่าน บางบ่อ ชื่อถนน ถนนปานวิถี ถนนรัตนราษฎร์ จังหวัดที่ผ่านได้แก่ สมุทรปราการ ทางหลวงหมายเลข สามหนึ่งหนึ่งเก้า ระยะทาง สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์สาม กิโลเมตร ชื่อสายทาง มีนบุรี ลาดกระบัง ชื่อถนน ถนนร่มเกล้า จังหวัดที่ผ่านได้แก่ กรุงเทพมหานคร ทางหลวงหมายเลข สามหนึ่งสองหนึ่ง ระยะทาง สิบเจ็ดจุดแปดหนึ่งสาม กิโลเมตร ชื่อสายทาง บางคล้า แปลงยาว ชื่อถนน ถนนบางคล้า แปลงยาว จังหวัดที่ผ่านได้แก่ ฉะเชิงเทรา ทางหลวงหมายเลข สามหนึ่งสองสี่ ระยะทาง แปดจุดเจ็ดสี่หก กิโลเมตร ชื่อสายทาง บางน้ำเปรี้ยว บางขนาก จังหวัดที่ผ่านได้แก่ ฉะเชิงเทรา ทางหลวงหมายเลข สามหนึ่งสองหก ระยะทาง สิบเอ็ดจุดหนึ่งหกสาม กิโลเมตร ชื่อสายทาง พลูตาหลวง แสมสาร จังหวัดที่ผ่านได้แก่ ชลบุรี ทางหลวงหมายเลข สามหนึ่งสองเจ็ด ระยะทาง สิบหกจุดเก้าสี่สาม กิโลเมตร ชื่อสายทาง มาบโป่ง หัวไผ่ จังหวัดที่ผ่านได้แก่ ชลบุรี ทางหลวงหมายเลข สามหนึ่งสามสี่ ระยะทาง เจ็ดจุดห้าสามสาม กิโลเมตร ชื่อสายทาง แยกอ่างศิลา เขาสามมุก ชื่อถนน ถนนอ่างศิลา จังหวัดที่ผ่านได้แก่ ชลบุรี ทางหลวงหมายเลข สามหนึ่งสามแปด ระยะทาง สิบเก้าจุดสอง กิโลเมตร ชื่อสายทาง บ้านบึง มาบปู จังหวัดที่ผ่านได้แก่ ชลบุรี ระยอง ทางหลวงหมายเลข สามหนึ่งสามเก้า ระยะทาง ยี่สิบเอ็ดจุดสองสามสี่ กิโลเมตร ชื่อสายทาง บ้านแรง หาดใหญ่ จังหวัดที่ผ่านได้แก่ ระยอง ทางหลวงหมายเลข สามหนึ่งสี่ศูนย์ ระยะทาง ศูนย์จุดหนึ่ง กิโลเมตร ชื่อสายทาง ทางเข้าบ้านเพ จังหวัดที่ผ่านได้แก่ ระยอง ทางหลวงหมายเลข สามหนึ่งสี่สาม ระยะทาง สิบสี่จุดศูนย์สี่หนึ่ง กิโลเมตร ชื่อสายทาง บ้านค่าย หนองละลอก จังหวัดที่ผ่านได้แก่ ระยอง ทางหลวงหมายเลข สามหนึ่งสี่สี่ ระยะทาง สิบหกจุดสี่เจ็ดเจ็ด กิโลเมตร ชื่อสายทาง ตลาดหนองมน ทางเข้าสวนสัตว์เปิดเขาเขียว ชื่อถนน ถนนแสนสุข จังหวัดที่ผ่านได้แก่ ชลบุรี ทางหลวงหมายเลข สามหนึ่งสี่ห้า ระยะทาง ยี่สิบสี่จุดเก้าสี่ กิโลเมตร ชื่อสายทาง บ้านเพ แหลมแม่พิมพ์ ชื่อถนน ถนนเพ แกลง กล่ำ จังหวัดที่ผ่านได้แก่ ระยอง ทางหลวงหมายเลข สามหนึ่งสี่แปด ระยะทาง สิบห้าจุดเจ็ดห้าห้า กิโลเมตร ชื่อสายทาง ตราด แหลมงอบ จังหวัดที่ผ่านได้แก่ ตราด ทางหลวงหมายเลข สามหนึ่งสี่เก้า ระยะทาง สิบห้าจุดแปดศูนย์สอง กิโลเมตร ชื่อสายทาง พลิ้ว แหลมสิงห์ จังหวัดที่ผ่านได้แก่ จันทบุรี ทางหลวงหมายเลข สามหนึ่งห้าสอง ระยะทาง สามจุดสามแปดสอง กิโลเมตร ชื่อสายทาง ท่าจุ้ย ท่าใหม่ จังหวัดที่ผ่านได้แก่ จันทบุรี ทางหลวงหมายเลข สามหนึ่งห้าสาม ระยะทาง เจ็ดจุดห้า กิโลเมตร ชื่อสายทาง จันทบุรี ท่าใหม่ ชื่อถนน ถนนพญาตรัง จังหวัดที่ผ่านได้แก่ จันทบุรี ทางหลวงหมายเลข สามหนึ่งห้าห้า ระยะทาง ยี่สิบสี่จุดสี่หนึ่งห้า กิโลเมตร ชื่อสายทาง ตราด แหลมศอก จังหวัดที่ผ่านได้แก่ ตราด ทางหลวงหมายเลข สามหนึ่งห้าหก ระยะทาง สามสิบห้าจุดสองห้าเจ็ด กิโลเมตร ชื่อสายทาง แหลมงอบ แสนตุ้ง จังหวัดที่ผ่านได้แก่ ตราด ทางหลวงหมายเลข สามหนึ่งห้าเจ็ด ระยะทาง แปดสิบเอ็ดจุดหนึ่งสามสี่ กิโลเมตร ชื่อสายทาง แสนตุ้ง แหลมค้อ ชื่อถนน ถนนจินตกานนท์ จังหวัดที่ผ่านได้แก่ ตราด ทางหลวงหมายเลข สามหนึ่งห้าแปด ระยะทาง สามสิบเอ็ดจุดแปดแปดเจ็ด กิโลเมตร ชื่อสายทาง แสนตุ้ง หนองบัว จังหวัดที่ผ่านได้แก่ ตราด ทางหลวงหมายเลข สามหนึ่งห้าเก้า ระยะทาง ยี่สิบหกจุดหกเก้า กิโลเมตร ชื่อสายทาง เขาสมิง นนทรี จังหวัดที่ผ่านได้แก่ ตราด ทางหลวงหมายเลข สามหนึ่งหกแปด ระยะทาง สิบเอ็ดจุดเจ็ดหนึ่ง กิโลเมตร ชื่อสายทาง ปราณบุรี ปากน้ำปราณ จังหวัดที่ผ่านได้แก่ ประจวบคีรีขันธ์ ทางหลวงหมายเลข สามหนึ่งหกเก้า ระยะทาง สิบสี่จุดสองสองสี่ กิโลเมตร ชื่อสายทาง สามแยกบางสะพาน ชายทะเล จังหวัดที่ผ่านได้แก่ ประจวบคีรีขันธ์ ทางหลวงหมายเลข สามหนึ่งเจ็ดหนึ่ง ระยะทาง ห้าจุดศูนย์เจ็ดห้า กิโลเมตร ชื่อสายทาง เทศบาลเมืองเพชรบุรี บันไดอิฐ จังหวัดที่ผ่านได้แก่ เพชรบุรี ทางหลวงหมายเลข สามหนึ่งเจ็ดหก ระยะทาง สิบสองจุดหก กิโลเมตร ชื่อสายทาง เพชรบุรี บ้านแหลม ฝั่งตะวันตก จังหวัดที่ผ่านได้แก่ เพชรบุรี ทางหลวงหมายเลข สามหนึ่งเจ็ดเจ็ด ระยะทาง เก้า กิโลเมตร ชื่อสายทาง เพชรบุรี หาดเจ้าสำราญ จังหวัดที่ผ่านได้แก่ เพชรบุรี ทางหลวงหมายเลข สามหนึ่งเจ็ดแปด ระยะทาง สิบสองจุดหกเจ็ดห้า กิโลเมตร ชื่อสายทาง เพชรบุรี บ้านแหลม ฝั่งตะวันออก จังหวัดที่ผ่านได้แก่ เพชรบุรี ทางหลวงหมายเลข สามหนึ่งเจ็ดเก้า ระยะทาง เจ็ดจุดเก้าแปดสอง กิโลเมตร ชื่อสายทาง เทศบาลเมืองเพชรบุรี บ้านลาด จังหวัดที่ผ่านได้แก่ เพชรบุรี ทางหลวงหมายเลข สามหนึ่งแปดศูนย์ ระยะทาง ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดสองสอง กิโลเมตร ชื่อสายทาง ท่าแซะ ศูนย์ราชการชุมพร จังหวัดที่ผ่านได้แก่ ชุมพร ทางหลวงหมายเลข สามหนึ่งแปดหนึ่ง ระยะทาง สองจุดแปดห้าสอง กิโลเมตร ชื่อสายทาง ทางเข้าตลาดท่าแซะ จังหวัดที่ผ่านได้แก่ ชุมพร ทางหลวงหมายเลข สามหนึ่งแปดสาม ระยะทาง สามสิบเจ็ดจุดสองสองสาม กิโลเมตร ชื่อสายทาง แยกไปเขื่อนเจ้าพระยา อุทัยธานี จังหวัดที่ผ่านได้แก่ ชัยนาท อุทัยธานี ทางหลวงหมายเลข สามหนึ่งแปดสี่ ระยะทาง สิบเอ็ดจุดห้าหนึ่งแปด กิโลเมตร ชื่อสายทาง ดงคอน ปากน้ำ จังหวัดที่ผ่านได้แก่ ชัยนาท สุพรรณบุรี ทางหลวงหมายเลข สามหนึ่งแปดเจ็ด ระยะทาง ยี่สิบแปดจุดสองศูนย์หนึ่ง กิโลเมตร ชื่อสายทาง เขื่อนเพชร บางกุลา จังหวัดที่ผ่านได้แก่ เพชรบุรี ทางหลวงหมายเลข สามหนึ่งแปดแปด ระยะทาง เก้าจุดแปดหนึ่ง กิโลเมตร ชื่อสายทาง ท่าเยี่ยม บ้านเหนือ ชื่อถนน ถนนสุดบรรทัด จังหวัดที่ผ่านได้แก่ สระบุรี ทางหลวงหมายเลข สามหนึ่งเก้าหนึ่ง ระยะทาง ยี่สิบห้าจุดเก้าแปดศูนย์ กิโลเมตร ชื่อสายทาง มาบตาพุด อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหล ชื่อถนน ถนนสายเอกนิคม จังหวัดที่ผ่านได้แก่ ระยอง ทางหลวงหมายเลข สามหนึ่งเก้าสาม ระยะทาง หกสิบเอ็ดจุดหกหนึ่งเจ็ด กิโลเมตร ชื่อสายทาง ทับไทร ตามูล จังหวัดที่ผ่านได้แก่ จันทบุรี ทางหลวงหมายเลข สามหนึ่งเก้าห้า ระยะทาง สามสิบสามจุดสามห้าเจ็ด กิโลเมตร ชื่อสายทาง สุพรรณบุรี ป่างิ้ว ชื่อถนน ถนนโพพยา ท่าเรือ จังหวัดที่ผ่านได้แก่ สุพรรณบุรี อ่างทอง ทางหลวงหมายเลข สามหนึ่งเก้าหก ระยะทาง หนึ่งร้อยห้าจุดเจ็ดสามหก กิโลเมตร ชื่อสายทาง ดงพลับ เจ้าปลุก ชื่อถนน ถนนลพบุรี บางปะหัน ถนนบางปะหัน ลพบุรี จังหวัดที่ผ่านได้แก่ ชัยนาท นครสวรรค์ ลพบุรี พระนครศรีอยุธยา ทางหลวงหมายเลข สามหนึ่งเก้าแปด ระยะทาง สิบแปดจุดแปดหกสอง กิโลเมตร ชื่อสายทาง ช่องกลุ่ม หนองสัง จังหวัดที่ผ่านได้แก่ สระแก้ว ทางหลวงหมายเลข สามหนึ่งเก้าเก้า ระยะทาง หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดสองห้าหนึ่ง กิโลเมตร ชื่อสายทาง แก่งเซียน ศรีสวัสดิ์ ชื่อถนน ถนนศรีสวัสดิ์ ถนนเอราวัณ จังหวัดที่ผ่านได้แก่ กาญจนบุรี นี่คือทั้งหมดของตอนที่ สิบห้า กับทางหลวงแผ่นดิน กลุ่ม สามหนึ่ง เอ เอ็กซ์ ที่เราได้นำเสนอในวันนี้ครับ ตอนต่อไปในตอนที่ สิบหก เราจะยังอยู่ในภาคตะวันออกเช่นเดิม แต่จะพาไปสำรวจกันต่อกับทางหลวงกลุ่ม สามสอง เอ เอ็กซ์ เส้นทางจะครอบคลุมพื้นที่ไหน และมีเส้นใดที่น่าสนใจบ้าง รอติดตามได้ในคลิปถัดไปนะครับ หากคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Woratle Channel เพื่อไม่พลาดความรู้ดีๆ จากซีรีส์ทางหลวงของไทย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ